ครับสวัสดีครับผม ชื่อพศินเล่าโสภาพิรมนะครับ ที่มารักษาที่ Peerakul นี้เป็น สะเก็ดเงินนะครับซึ่งระยะเวลาในการเป็นสะเก็ดเงินก็ประมาณ2 ปีได้นะครับ เคยใช้ ยาสเตียรอยด์แล้วก็ พวกยาทาที่มีผลจากสเตียรอยด์หรือยากดภูมิเนี่ยครับเคยใช้มาช่วงระยะเวลาที่เราเป็นแรกๆนะครับประมาณ2 ปีก็รู้สึกว่ามัน พอมันไม่ใช้แล้วมันก็เห่อขึ้นมาอีกมันไม่ได้หายขาดนะครับก็เลย รู้สึกว่าต้องหา คลินิกหรือหาอะไรที่เฉพาะทางครับก็เลยลอง search หาทางออนไลน์ดูนะครับเราก็เลยได้เจอกับ Peerakul Clinic แล้วเราก็เลยเข้าไปอ่านพวกรีวิวพวกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เป็นอีกขั้นหนึ่งในความคิดนะครับว่าควรจะ มาลองเปิดใจลองมาดูก่อนนะครับซึ่ง ผมบอกเลยว่าการมารักษาที่นี่ไม่ใช่ว่าจะมาแล้วรักษาได้เลยนะครับ คุณต้องผ่านการ test ก่อนแล้วก็อบรมก่อนให้คุณรู้ว่าโรคที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันคือโรคอะไรซึ่งอันนี้ผม happy มากเราจะได้รู้ทั้งครอบครัวรู้ว่าควรจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงอะไรยังไงเขาได้เตรียมตัวนะครับ แผนที่ผม เลือกรักษาคือแผน แบบรถไฟนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรมากนะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ รักษามาได้ประมาณ10 เดือนครับ11 เดือน10 เดือน11 เดือนเนี่ยก็ หายเป็นปกติ นะครับก็รู้สึก happy นะครับผลจากการรักษาที่รับจากคุณหมอเนี่ยคือแบบ happy มาก คือด้วยที่ว่าผมเป็น นักกีฬาด้วยออกกำลังกายด้วยแล้วก็ทานยาของคุณหมอเป็นประจำรวมทั้ง ควบคุมอาหารนะครับแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์จาก Peerakul Clinic ด้วยอย่างเช่นสบู่เหลว โควิดหรือว่าเป็นครีม PM นะครับก็ใช้ประจำ แม้แต่กระทั่งตอนที่ผมไม่สามารถมาพบหมอได้นะครับผมก็จะสั่งทางออนไลน์นะครับ ก็แต่ด้วยความสัตย์จริงแล้วคืออยากจะพบหมอทุกครั้ง เพราะว่าเราจะได้มี ข้อแลกเปลี่ยนกับคุณหมอแล้วก็ สิ่งที่มันเกิดกับร่างกายของเราแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของร่างกายของเราเราจะได้บอก ให้คุณหมอรับทราบนะครับแต่ถ้ามันไม่ มาไม่ได้จริงๆก็ผมก็จะสั่งยาทางออนไลน์ซึ่งจะไม่ได้ไม่ขาดนะครับจะรักษาอย่างเป็นประจำและสิ่งสำคัญเลยคือผมก็จะออกกำลังกายเป็นประจำด้วยคุณหมอบอกว่าถ้าเยอะหรืออะไรเยอะก็จะช่วยได้แล้วรวมทั้งการควบคุมอาหารด้วยนะครับ ข้อคิดนะครับก็คือ โรค ที่เราเจออยู่เนี่ยมันไม่ได้โหดร้ายอย่างที่เราคิดนะครับแค่เราเข้าใจ โรคที่เราเป็นนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับมันแล้วก็ทำตามที่คุณหมอแนะนำแล้วก็เพื่อนๆที่ทำตามเพื่อนๆที่เขาหายแล้วแล้วเขามาแชร์ความคิดกันนะครับ รับรองว่าคุณจะเป็นหนึ่งในนั้นครับ ขอบคุณครับ